สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับบุ๋มอีกแล้วนะคะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะวันนี้คลิปนี้เราจะมาทดสอบทดลองใช้ที่แปะสิวแผ่นแปะสิวทั้งหมด เจ็ด แบรนด์นะคะ เปรียบเทียบเพื่อนๆได้ดูกันว่า ยี่ห้อไหนมันจะเลิศยี่ห้อไหนมันจะบางมันจะเบามันจะเหมาะกับการแต่งหน้ามากที่สุด แต่ละตัวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า ตัวแรกก็จะเป็น Curesys Heartleaf Acpair Spot Pad อันที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น สิบห้า ดวง ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแผ่นแปะสิวล่องหน แปะปุ๊บยุบเร็วฟื้นบำรุงผิวลดการเกิดรอยสิวแต่งหน้าทับได้ นี่คือลองใช้เกือบหมดแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า เหลืออยู่เพียง ห้า ดวงเท่านั้นนะ นี่นะคะทุกคนแบบบางมากๆบางสุดอะไรสุด คือจะบอกมันแบบกลมกลืนกับผิวดีมาก เดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะ เห็นไหมทุกคน นี่คือแปะแล้ว เนียนมากบางมากแล้วแนบกับผิวดีมาก คือลูบแล้วมันไม่สะดุดอะทุกคน คือมันแบบมันแนบมันเนียนกับผิวดีมาก ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้แผ่นแปะสิวของ Curesys แปะก่อนแต่งหน้ากันนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ COSRX Acne Pimple Master Pad ตัวนี้จะแบบผิวจะออกด้านๆนิดนึง คือจะมีความสะท้อนแสงน้อยกว่า จะเห็นได้ว่าแบบจะออกเหลืองๆนิดนึง มีความหนาขึ้นมานะคะ คือลูบไปแล้วแบบมันจะสะดุดหน่อย ต่อไปมาดูอันนี้นะคะของ Brown Lab ด็อกเตอร์ Dream Derm Spot Pad แปะลงไปแล้วก็กลมกลืนกับผิวได้โอเคเลยนะคะทุกคน คือแบบใกล้เคียงกับอันนี้มากเลยอะ คือถ้าดูเผินๆก็คือรู้สึกว่าเหมือนกันจนเหมือนแบบเป็นแบรนด์เดียวกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นของ Mentholatum เนาะ Mentholatum Acne Dressing นะคะ นี่นะคะแผ่นแปะสิวของ Mentholatum ก็จะมีความนูนอยู่นะ จะบางกว่าสองอันนี้ แต่จะหนากว่าอันแรกนะคะ กลมกลืนกับสีผิวประมาณนึง แต่สีก็แบบเห็นชัดนิดนึงอะทุกคน เหมาะที่จะแปะก่อนนอนมากกว่าเนาะ มาถึงอันต่อไปนะคะก็คืออันนี้เลย Derma Angel Acne Pad เป็นแผ่นซับสิวสำหรับกลางวันนะคะ มี สิบสอง ชิ้น พอแปะกับหลังมือบุ๋มอะเขาเนียนไปกับสีผิวของบุ๋มได้ดีนะคะ เขาจะแบบไม่สะท้อนแสงนะคะ จะเป็น feel แบบด้านๆแบบสองอันนี้ ลูบๆจะยังรู้สึกถึงแบบความสะดุดเล็กๆน้อยๆนะคะ มีความเนียนมีความแนบไปกับผิวดีนะคะ แต่ก็ยังมีความหนากว่าอันแรกอยู่นิดนึงนะคะ ต่อไปเป็นแผ่นแปะสิวของ สาม เอ็ม อันนี้นะคะ ทรี เอ็ม Neck Care Acne Dressing Tea Tree Oil ของ สาม เอ็ม ก็คือความหนายืนหนึ่งมาเลยจ้า เขาจะมีความเหลืองชัดเจนนะคะ จะเหลืองกว่าผิวค่อนข้างเยอะเลย ในบรรดาที่แปะอยู่หลังมือทั้งหมด เหมือนน้อง สาม เอ็ม จะหนาที่สุดแล้วนะคะทุกคน พอติดแล้วมันไม่ค่อยกลืนนะคะ เห็นไหม หน้าเราแดงแต่ว่าแผ่นแปะสิวเราเหลืองนะจ๊ะ สุดท้ายเป็นของ Skin Lab นะคะ Skin Lab Acne Pad ตัวนี้นางจะต่างจากคนอื่นหน่อยนะคะ ตรงที่นางจะมีแบบว่าเหมือนที่จับแบบเนี้ยมาด้วย ตอนแปะลงไปก็ดึงก้านออกนะคะ น้องเขาก็จะเป็นแบบนี้ ตัวเนี้ยคือมีความ เรียบเนียน มีความบางใกล้เคียงกับอันแรกเลย แนบกับผิวดีรูปแทบไม่สะดุดเลย แล้วก็มีความแบบเออกลมกลืนกับสีผิวได้ดี เพราะว่าเขาโปร่งแสงเนาะไม่มีสี แต่ที่แบบเราติอยู่นิดนึงก็คือไอ้รอยก้านของเขาอะเห็นไหมมันเป็นเส้นแบบนี้ มันลงเมคอัพทับได้ก็จริง แต่ว่ามันแอบจะมีความแบบตกร่องลงไปในเส้น แล้วมันเห็นเป็นเป็นเส้นโค้งตามนี้เลยอะคือเกือบดีแล้วนะอันเนี้ยเกือบดีแล้ว ถ้าไม่ได้ลงรองพื้นแบบว่าเป็นหน้าสดหรือทาแป้งเบาๆอะไรเงี้ยน่าจะโอเคอยู่ คือทั้งหมดทั้งมวลทั้งเจ็ดตัวนี้นะคะบุ๋มก็ลองใช้มาแบบครึ่งเดือนเลยทุกคน ส่วนตัวบุ๋มเองอ่ะคือความอักเสบของสิวอ่ะทุกตัวที่ใช้มาเนี่ยคือลดลงหมดเลยนะคะ ก็จะมีบางตัวที่แบบมันเป็นมันกลายเป็นแผ่นขาวๆ คือมันเหมือนมันดูดซับหนองซับอะไรขึ้นมานั่นแหละ แต่ว่าพอเราลอกมามันก็ตัวหนองของสิวมันก็ยังอยู่นะ แต่ว่าสะกิดสะกิดนิดนึงมันก็หลุดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าบางตัวที่บุ๋มลองใช้ก็คือหนองมันไม่ได้หลุดออกมา อาจจะเป็นเพราะว่าสิวมันยังไม่ไม่ได้แบบถึงจุดนั้นด้วยเนาะ แต่ว่าสิวตัวนั้นอะคือมันยุบไปเว้ย มันแบบมันยุบลง มันหายอักเสบอะไรเงี้ย มันไม่แดงแล้ว แต่ว่าไม่มีอันไหนที่แบบลอกแล้วสิวติดออกมาเป็นหัวอะไรเงี้ย คือไม่มีนะคะ แต่ก็จะมีแบบว่าเอออีกนิดนึงจะหลุดแล้วก็สะกิดสะกิดออกอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับผิวของเราด้วยสภาพผิวของเราสภาพสิวของเราสิวหัวมันเป็นแบบไหนชนิดไหนด้วยนะคะ คือมันก็มีหลายปัจจัยแต่ว่าโดยรวมแล้วคือทุกตัวที่ได้ลองใช้ก็คือแปะแล้วมันจะแบบเหมือนช่วยป้องกันสิ่งสกปรกอะระหว่างวันเราก็จะไม่คันไม่ได้อยากเกาไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วหลายตัวก็สามารถแต่งหน้าทับได้แล้วทุกตัวเนี่ยคือยึดติดกับผิวดียืดหยุ่นดี เวลาผิวของเราแบบมีความขยับอะไรเงี้ยมันก็ไม่หลุดออกมานะทั้งหมดเลย แล้วก็เวลาที่โดนน้ำก็ไม่หลุดด้วยนะคะ ไปอ่านรีวิวจากที่อื่นๆก็จะมีบางคนที่เขาแบบผิวมันมากๆแล้วมันมันยึดเกาะไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็มีแต่สภาพผิวหมูก็คือจะเป็นผิวผสมที่ค่อนข้างไปทางแห้งนะคะใครที่มีผิวใกล้เคียงกันก็น่าจะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนเหมือนกันกับบุ๋มเนาะซึ่งหลังจากที่เราลองใช้มาทั้งหมดแล้วนะคะเราก็คัดออกมาสองตัวที่เราชอบมากที่สุดนะก็คือสองตัวนี้เลยนะคะทุกคนจะเป็นของ Skin Lab แล้วก็เป็นของ Curesys นะคะซึ่งสองตัวนี้คือมีความบางมีความกลืนกับผิวมีความไม่โป๊ะเวลาแบบลงรองพื้นอะไรอย่างนี้ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าตัวนี้เสียอย่างหนึ่งคือแบบมันมันจะมีความเป็นเส้นๆตรงที่มันเป็นรอยที่จับที่ผมพูดถึงอะมันก็เลยแบบว่าเวลาเราลงรองพื้นอะรองพื้นมันจะไปกระจุกตรงเส้นนั้นเว้ยแล้วมันมันจะเน้นให้เห็นแบบเส้นนิดนึงอะทำให้แบบมันเกิดความไม่เนียนเกิดขึ้นทุกคนแต่ว่าถ้าไม่ได้สังเกตอะไรมากมายก็ก็โอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรในส่วนของด้านอื่นๆของเขาคือโอเคหมดเลยนะคะโดยเฉพาะความบางผมชอบความบางของเขามากๆส่วนตัวนี้คือแบบเลิศมากทุกคนมันบางแต่งหน้าก็โอเคแต่ถ้าให้เลือกซื้อตัวใดตัวหนึ่งคือทางเราก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนคือตัวนี้นางเนียนนางบางแล้วแบบ ผู้ที่บ้าน แอบเอาไปใช้จนแบบจะหมดแล้วทุกคนเห็นไหมเหลือแค่แบบสอง สาม สี่ ห้าแผ่นเองที่เหลือคือแบบ นางแอบเอาของเราไปใช้เว้ยแบบ มันดีจริงทุกคนนะเนี่ย แล้วตัวนี้นะคะผมลองหาในเน็ตดูมันก็มีขายหลายที่เลยนะ อย่างว่าซันบูธ EVEANDBOY อะไรเงี้ยก็มีขายนะคะทุกคนคือมีความหาซื้อง่าย ใครที่ชอบแต่งหน้าแต่ก็เป็นสิว อยากดูแลสิวด้วยอยากแต่งหน้าด้วยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยเนาะโอเคค่ะทุกคนบุ๋มก็ต้องขอจบการรีวิวเปรียบเทียบแผ่นแปะสิวทั้งเจ็ดยี่ห้อไว้แต่เพียงเท่านี้เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย